สวัสดีครับ อ๋อนี่ครับก็ ก่อนจะลากไปขึ้นงานก็อัดฉีดก่อนครับ ล้างอัดฉีดเอาคราบน้ำมันออกให้หมดนะ ก็ไม่ได้ เอาไปงานเลยโอ้ โอ้ตะเวียด <laughs> บันไดตัวมันปลู่ละมดเลย นะคราบน้ำมันกันล้างออกให้หมด ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะลากไปขึ้นงานเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ล้างให้สะอาดครับ เดี๋ยวเช็ดซีสองตัวฝั่งโน้น เดี๋ยวก็ล้างอัดฉีดเหมือนกันนะ ก็นะครับก็ลากไปขึ้นใหม่ครับ คันนี้ใส่เพลาลอยแบบนี้เพลาลอย เดี๋ยวไปใส่คันโน้นครับ ทำสีไหนช่าง สีนี่บ่ ทำสีไหน ฮะ อันนี้คันสีอะไรนี่ วีโก้ ดีแม็ก ดีแม็กครับ นี่ power ในตัว อันนี้ใส่เพลาลอยครับผม นี่ช่างขึ้นงานก็เมื่อวานเนี่ย อันนี้ก็เราทำสีครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นของ น่าจะเป็นของสตาร์ด้า ช่างไฟมาแล้วช่างไฟมาแล้ว นี่ช่างกำลังเดินสายไฟครับสองคันนี้ เอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน คันนี้ก็เป็น power อย่างเงี้ย โอ้ปุกน้ำมันใหญ่ครับ ยืนล่างก็7 นิ้ว ของแต่งก็ เรียบร้อยติดเรียบร้อยของแต่ง สายอะไรเยอะแยะไปหมดเลย จำได้ไหมจำได้เนาะไปช่างอ่ะจำได้อยู่แต่คนดูอ่ะ จะงง <laughs> ไม่รู้ว่าสายอะไรมันอธิบายไม่ถูก ข้างบนก็มีสติกเกอร์ว่า วรรณชัย ใช่ไหมใช่ ชื่อวรรณชัย โอ้สีเหลืองนี่แจ่มจริงๆเนี่ย รถอีแตนนะครับไม่ใช่รถส่งพระ ไอ้ตั้มมันไม่มาน้ำมันยังไม่ท่วมหรอ
น้ำยังไม่ลด
น้ำยังไม่ลด โอ้ น้ำยังไม่ลดเลยครับอำเภอบ้านกรวด เจอโนอินถล่มฮะ เอามา ไหนอะ แท่นเกียร์ แท่นเกียร์มันอะ ยังไม่ได้ทำ
ตำรวจไม่รู้ ตำรวจบ้านไหนไม่รู้
วันไหนนะ
ตำรวจบ้านไหนไม่รู้ ตำรวจนี่หรือเปล่า
นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมประมาณนี้ครับก็ เช็ดสีทุกตัวครับก่อน ลากมาขึ้นงานก็ต้องล้างก่อนครับ ล้างอัดฉีดแบบนี้ ยังไม่สะอาดเลยครับ แต่พอมันโดนน้ำไปพอมันแห้งไป มันจะ สีมันจะออกแบบว่าขึ้นสนิมเนาะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะมันก็แค่เป็นสีสนิมเฉยๆเราก็จะทำสีใหม่ครับ ทำสีเช็ดสีใหม่ก็คือสีดำครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ